ลักษณะของน้ำผึ้งจากเกสรดอกลำไยเป็นยังไงคลิปนี้มีคำตอบค่ะ น้ำผึ้งจากเกสรดอกลำไยมีทั้งหมด สี่ ลักษณะด้วยกันค่ะ ลักษณะที่ หนึ่ง ลักษณะของสีค่ะ สีของเขาจะมีสีน้ำตาลทอง สีสวยงามมากค่ะ ลักษณะที่สองค่ะ จะเป็นลักษณะของกลิ่น กลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่นเอกลักษณ์มากๆ กลิ่นหอมจากเกสรดอกลำไยเลยค่ะ ลักษณะที่สามค่ะ จะเป็นลักษณะของรสชาติของเขา รสชาติของเขาจะมีรสชาติที่หอมหวานเป็นเอกลักษณ์เช่นกันค่ะ ลักษณะที่สี่ค่ะ ลักษณะสุดท้ายเลยนะคะ น้ำผึ้งจากเกสรดอกลำไยแหล่งที่มาของเขาต้องชัดเจน นั่นก็คือมาจากเกสรดอกลำไยนั่นเองค่ะ และสำหรับสาวกน้ำผึ้งคนไหนที่ยังไม่แน่ใจ หรือกำลังเลือกซื้อน้ำผึ้งขวดใหม่เข้าบ้านกันอยู่แล้วก็ นี่เลยค่ะ น้ำผึ้งจากเกสรดอกลำไยที่หนึ่งในใจหลายๆคน สดสะอาดอร่อย มีทั้งอย. จี เอ็ม พี จี เอส พี เอช เอ ซี ซี พี และยังเป็นสินค้า โอท็อป อีกด้วยนะคะ ต้องน้ำผึ้ง thesunhoney ตราพระอาทิตย์เท่านั้นนะคะ ข่าวดีเราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศนะคะ